นายนิปุณ ปิติมานะอารี หรือน้องดิสนีย์เหรียญทองคณิตศาสตร์โอลิมปิก แนวคิดเตรียมตัวให้พร้อมและความสำเร็จก็จะตามมา นิปุณ ปิติมานะอารี หรือน้องดิสนีย์จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน เจ้าของเหรียญรางวัล 4 ปีซ้อนจากโครงการโอลิมปิกวิชาการ น้องดิสนีย์หลงรักตัวเลขมาตั้งแต่เด็ก เมื่อเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็เริ่มเข้าร่วมโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท หลังจากนั้นจึงต่อยอดความรู้ทางคณิตศาสตร์ด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ จนได้รับคัดเลือกเป็นผู้แทนคณิตศาสตร์โอลิมปิกติดต่อกันเรื่อยมา
ก็สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนมาเป็นผู้แทนก็ทางมูลที่สวนก็ได้จัดการอบรมเข้าค่ายตั้งแต่มัธยมต้นก็ผมก็ได้เข้าร่วมมา แล้วก็ได้เข้าผ่านการอบรมหลาย ๆ ค่ายมาก็มาเข้าที่ค่ายสสวทก็คือเป็นค่ายก่อนจะมาเป็นผู้แทนนะครับ ก็จะมีวิทยากรมาช่วยอบรมเพิ่มความรู้เพิ่มศักยภาพให้เด็กไทยครับ ผมคิดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ คือไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน แต่ถ้าเรามีความพยายามเราก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้เสมอ
ปัจจุบันน้องดิสนีย์คว้ารางวัลเหรียญทองคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ประจำปี 2554 ณ กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์